ชาววันศุกร์ค่ะได้เวลามาเช็คดวงในช่วงเดือนธันวาคมแล้วนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่าใครที่เจอกันแล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้มี่ด้วยนะคะมาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเดือนธันวาคมนี้ไพ่ห้าใบอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะขอให้โชคดีนะตั้งจิตให้นิ่งนะคะนี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะคะอ่ะคือแนวทางนั่นเองนะคะคนที่เชื่อเท่านั้นนะคะนี่คือดวงของคุณ โอ้ย ขออึ้งก่อนสามวิเกินแล้ว ดวงเศรษฐี เชื่อไหมไปรับคำทำนายบัดเดี๋ยวนี้เลยคนวันศุกร์ นะคะใครเจอคลิปนี้แล้วแชร์ออกไปขอให้เป็นดวงของมหาเศรษฐีค่ะ ปังมาก โอ้โห ไม่ต้องเปิดใบอื่นเลยก็ได้ค่ะ บอกเลยโอ้ปังมาก คุณขาไพ่ร้อยสี่สิบห้าใบเมื่อกี้หยิบจับสดๆ ไพ่เศรษฐีขึ้นมา ไพ่เจริญก้าวหน้าขึ้นมา ไพ่ดวงอาทิตย์ขึ้นมานะคะไพ่ให้ทานขึ้นมาแล้วก็ขอโทษค่ะความผูกพันขึ้นมา คุณมีเกณฑ์นะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินการงานธุรกิจเติบโตค่ะนะคะโอ้ปังมากนะคะไพ่แนะนำให้คุณไปทำบุญทำทานใครอยากมีโชคมีลาภใครอยากดวงเศรษฐีบางคนนะคะมี่บอกเลยค่ะคุณอาจจะถูกหวยรางวัลใหญ่เลยก็ได้ ดวงพลิกดวงเศรษฐีอะ ไปรับคำทำนายเลยค่ะมี่บอกเลยว่าคนวันศุกร์ปัง ปังทุกครั้งเลยค่ะถ้าเชื่อนะถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไรถ้าไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อก็คือไม่ใช่ดวงของคุณแต่ถ้าคุณเชื่อใบนี้ขึ้นมาสองใบควบคู่กัน มันไม่ใช่ความบังเอิญค่ะมันคือคำอวยพร เจริญก้าวหน้า คุณจะปังในเดือนธันวาคมแล้วก้าวไปสู่เดือนมกราคมปีใหม่ปีหกเจ็ด ดวงเศรษฐีมันไม่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะดวงอาทิตย์ขึ้นมาไพ่ของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาไพ่ของความสำเร็จขึ้นมาค่ะไพ่ดวงอาทิตย์คือไพ่ใหญ่ด้วยนะคะไพ่ดีด้วยไม่มีไพ่เสียเลยนะคะคุณมีเกณฑ์นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ ให้ไปทำบุญสองอย่าง เคล็ดลับ ทำบุญทำทาน บริจาคเลือดนะคะ ถ้าทำได้นะ นะคะบริจาคเลือดส่งท้ายปี อะไรที่มันไม่ดี อันนี้ความเชื่อ มันเป็นการ แก้วิบากกรรม มันเป็นการ เขาเรียกอะไรนะแก้เคล็ด บางทีเราอาจจะเจอเรื่องราวที่มันแย่ๆเราจะเจออุปสรรคหรืออาจจะเจออุบัติเหตุร้ายแรงแต่ถ้าเราได้ทำบุญทำทานนะคะเราได้บริจาคเลือดหรือได้ทำบุญให้ชีวิตคนไปแล้วอ่ะดวงของเรามันอาจจะพลิกเป็นดวงเศรษฐีเลยก็ได้ทุกคนนะคะมันไม่ มันไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอนค่ะนะเพราะไพ่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าใบมันมีทั้งไพ่ดีและไพ่ไม่ดีแต่มันขึ้นใบแรกมาดวงเศรษฐีเพราะฉะนั้นคนที่วันศุกร์ค่ะใครเจอคลิปนี้ค่ะ หลังจากนี้ดวงของคุณไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นอย่างไรก็ตาม ดวงเราเปลี่ยนได้ ขอให้คุณเชื่อและศรัทธาตัวเองเชื่อว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเชื่อว่าชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้ากว่าเดิมแน่นอนเชื่อในผลบุญที่คุณทำค่ะถ้าใครที่วันนี้สร้างบุญสร้างกุศลมาผลบุญนี้จะหนุนนำให้คุณนะคะเศรษฐคำว่าเศรษฐีคำว่ารวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะรวยเงินล้านเงินสิบล้านร้อยล้านพันล้านบางคนอาจจะมีแค่เงินแสนเงินหมื่นอาจจะไม่ต้องมีหนี้สินอาจจะดูแลครอบครัวได้นี่คือคำว่าเศรษฐีคำว่ามีความสุขคำว่ารวยของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นตามฐานบุญบารมีค่ะนะคะยิ่งสร้างยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งได้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เจอคลิปนี้ตั้งใจปฏิบัติสวดมนต์ ตั้งใจทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนธันวาคมนี้แล้วคุณจะมีข่าวดีเข้ามาคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาคุณจะมีเกณฑ์เป็นดวงมหาเศรษฐีแน่นอนขอให้โชคดีค่ะ